เอาไปดองเนาะ ไปดองไว้อีก เยอะแยะเลย นะคะ โอ้ย สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆจ๋าวันนี้พามา ชมต้นผักกาด ผักกาดดองผักกาดดองเกิดในร่องสตรอเบอรี่นะคะ ดูสินะต้นเบ้อเร่อเท่อเลย ต้นใหญ่มาก สงสัยจะปลิวมาจาก บ้านหลังโน้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ดู ที่เห็นอยู่เป็นตะคุ่มตะคุ่มนั่น คือ ต้น ผักกาด ผักกาด ผักกาดดอง นู่นอีกกอเบ้อเร่อเลย สงสัยจะได้ปุ๋ยจาก ร่องสตรอเบอรี่เนาะ เพื่อนๆก็เก็บกัน กรูเลยนะคะเก็บตอนนี้พักเบรกกันนะคะเก็บ ผักกาดดองกันใหญ่ นี่เป็นร่องฟาร์มนะคะฟาร์มนี้เป็นฟาร์มที่สอง ฟาร์มที่สองจะปลูกกับพื้นดินนะคะ เดี๋ยวไปดูสิ ดูสิเนี่ย กอเบ้อเร่อเลย นี่ เดี๋ยวเอาไป เนาะ เอาไปดองเนาะ ไปดองไว้อีก เยอะแยะเลย นะคะ โอ้ย ตรงนี้อีกหนึ่งกอ โอ้ยตายแล้วตายแล้วกอเบ้อเร่อเลย ตายแล้ว งามงามงามมากๆงามงามแต่งามว่า อุ้ยขอโทษขอโทษ กล้องสั่น นี่ ดูสินะ ผักกาดดอง โอ้ยงาม เสียดายเด้ สงสัยเพื่อนก็จะเก็บ ต่างคนต่างเก็บ นู่นอีกกอใหญ่ๆนี่อีกหนึ่งกอโอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อมือสั่น นี่ กอใหญ่มาก สะออนเนาะสะออนสะออนผักกาด ผักกาดผักกาด กอใหญ่ๆใหญ่ๆโอ้ยอันนี้ อัน นี่อีกกอหนึ่ง โอ้ยตายตายตาย โอ้ยพี่น้องเอ้ย วันนี้หอบกลับบ้านกัน คนละหอบสองหอบเลยจ้ะ คนตีมอเขาก็กินเนาะ ที่ตีมอเขาก็มาทำงาน ป๊าดดูดู สะออนไหม สะออนผัก มันจะเป็นผักกาด มันจะห่อไหมนั่นกำลังจะห่อเนาะ แต่ก็ห่อไม่เยอะเนาะ ไม่รู้พันธุ์ไหนเนี่ย ไม่รู้พันธุ์ไหน ใหญ่มาก ดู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  เสียดายทิ้งเปล่าเนี่ย โอ้ย ตายตาย เยอะแยะ หอบกันไม่หวาดไม่ไหว นู่น จักปลิวมาแต่ไหนเนี่ย งอกอยู่ นั่นก็ใช่ แม่นมัด หอบไปเป็นถุงๆแล้ววันนี้ ถุงใหญ่ๆ เดี๋ยวปาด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  ปาดก่อนนะ ปาดปาด โอ้ย ดูสิ ปาดจุด มันใหญ่มาก ดองยังไงเนี่ย โอ้ย มาเด้อ มาเด้อ งามเนาะ เสียดายยอดอ่อนๆ เดี๋ยว นี่ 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 ปาดเอานี่ เลิกงานแล้วเนี่ย เลิกงานแล้วมาตัด เห็นไหมเนี่ย โอ้ แสงแดด ดู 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 อ่อนๆ บวบ เริ่มแก่แล้วด้วยก้านนี้ แข็งแล้วนี่ อีกกอหนึ่ง ปฏิทุ ปฏิสัง เอาแต่ใจในมันเนาะ เอาแต่ยอดอ่อน เนี่ย ดูกอมันดู มีระหว่างร่อง โอ้ย กอใหญ่ๆ ทั้งนั้น คงจะใช้ได้แต่ข้างในแล้วแหละตอนนี้ ข้างนอกก็แก่แล้วก้าน นี่ เดี๋ยวปาดเอาแต่ข้างใน จะหอบไม่ไหวแล้ว เยอะจัด โอเคนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ วันนี้ก็พามาชมผักกาดต้นใหญ่ๆ เนาะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้เนาะ กลับบ้านแล้ว ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่เข้ามารับชม บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ